สวัสดีครับวันนี้ จะมา นำเสนอ วิธีการวางแผนการเดินป่าอย่างเป็นระบบ โดยใช้เทคโนโลยี GPS อาจจะไปใช้ กับ การออกทริปปั่นจักรยานหรือว่าออฟโรด ก็แล้วแต่นะฮะหรือว่าการธุดงค์นะครับ จากตัวอย่างนี้ก็คือเป็นการ เดินป่าซึ่งมีทั้งการเดินเท้าและก็ รถยนต์นะครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้ นะมี LibreOffice นะครับ Notepad Google Earth KMLCreator Chrome นะครับ GPS บน Mobile Application ซึ่งตัวนี้อาจจะมีประโยชน์มากนะครับถ้าเกิดว่ามีการส่งพิกัดจาก ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เข้ามา ตัวนี้ที่ใช้ LibreOffice เนี่ยนะ เพราะว่า เป็น freeware นะครับเป็นฟรี ให้เราใช้แทน Microsoft Excel หรือว่า Microsoft Office นั่นเองนะครับ สามารถทดแทนกันได้ ขั้นตอนการวางแผนการเดินทางนะครับ Planning นะครับก็คือ อาจจะ มีการส่งพิกัดมาจากผู้ที่อยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็ ทำการค้นคว้าสถานที่นะครับกรณีที่ไม่มีคนอยู่ในพื้นที่เนี่ยก็คือใช้ Search Engine เนี่ย นะฮะหรือว่าใช้ Google Chrome ก็ได้นะครับ ในการหาตำแหน่งนะครับตำแหน่งพิกัด GPS นะครับ เพื่อนำมาลงในโปรแกรม KMLCreator นะครับ เดี๋ยวจะมีการแสดง นะครับตัวนี้ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยตัวโปรแกรม KMLCreator เนี่ยจะเป็นตัว นำพิกัด นะครับสร้างจุด ในแต่ละจุดจุดพักนะที่เป็นจุดพักทั้งหมด นำไปลงใน Google Earth ได้ก็คือไปเปิดใน Google Earth ได้นะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยก็คือทำการสรุปข้อมูล นะครับ โดยใช้ LibreOffice เนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างโปรแกรมนะฮะ KMLCreator นะครับก็เราสามารถที่จะลงรายละเอียดทั้งหมดนะครับเป็นการระบุ dimension ก็คือ แถว นะฮะ กี่แถว นะครับอย่างตัวอย่างนี้ก็คือ6แถวนะ แล้วก็4คอลัมน์นะครับลงชื่อหัวคอลัมน์ ประมาณนี้นะครับก็คือชื่อสถานที่ละติจูดลองติจูด แล้วก็รายละเอียดนะครับรายละเอียด ของแต่ละจุดพัก แล้วก็กด start convert แค่นั้นเองนะครับก็ตัวโปรแกรมนี้ก็จะสร้าง จุดพิกัด ที่จะไปแสดงใน Google Earth ให้อัตโนมัติ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้จุดปุ๊บเนี่ยก็คือเราก็จะมา ดูว่าในแต่ละจุดเริ่มต้นนะครับ ในแต่ละจุดเริ่มต้น มาจนถึงที่หมายเนี่ย ด้วยรถยนต์เป็นเวลา เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการทำให้ดูนะครับ บ้านกล้า ถ่อทีลอซู จากเส้นทางนี้ก็คือจะเป็นเส้นทาง มีทั้งเดินเท้านะครับเป็นทั้งเดินเท้าแล้วก็ มีทั้งรถยนต์นะครับที่ไปด้วยกันนะครับก็ ตรงจุดนี้เนี่ยก็คือถ้าเดินทางโดยรถยนต์ก็ 35.1 กิโลเมตรนะครับ42 นาที เดินเท้าก็โดยประมาณก็7 ชั่วโมง แต่ทีนี้ บางเส้นทางนะครับอย่างเส้นทางนี้ที่เราสู่ไปปาละทะนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือ เส้นทางรถยนต์ จากทีโรซูก็คือตรงนี้นะฮะไปปาละทะเนี่ยหมู่บ้านปาละทะตรงนี้ ซึ่งทางรถยนต์เนี่ยจะต้องวิ่งอ้อมนะครับลักษณะแบบนี้ตามเส้นสีน้ำเงินนะครับไปจนถึงปาละทะ สำหรับเดินเท้าเนี่ย จะต้องเดินลัดป่าไปนะครับซึ่งอาจจะเป็นลักษณะแบบ ตามเส้นสีขาวนี้นะฮะ ก็คือเดินตามร่องเขานะครับ ซึ่งณตรงนี้เนี่ยก็คือ ก็โดยประมาณก็จะอยู่ที่ประมาณ 33.2 กิโลนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือ Google Earth เนี่ยจะไม่สามารถที่จะเดินก็คือพูดง่ายๆก็คือ เป็นเส้นทางรถยนต์กับเส้นทางเดินเท้าในคนละเส้นทาง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือใน Google Earth เนี่ยตรงนี้ก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับเราจะต้อง เอาระยะทางที่ได้จากตรงนี้ นะครับที่เราวางแผนไว้ว่าจะเดินยังไงนะครับก็คือมา คำนวณอีกที ตรงนี้ ปรทะไปอุ้มผางนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเดินทาง นะครับเดินวันสุดท้ายนะครับ นี่ยกตัวอย่าง นะ ก็ Google Earth ก็จะคำนวณให้ ได้เพราะว่าเป็นเส้นทางเดียวกันนะครับรถยนต์กับเดินเท้าเป็นเส้นทางเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลสรุปนะฮะการเดินทางในวันแรกนะครับ การเดินเท้าวันแรก นะครับ ก็ใช้เวลา ดูแล้วก็ สูสีกันนะครับ7ชั่วโมงนะ7ชั่วโมง เดี๋ยวลองมาดู วิธีการทำ นะครับ ข้อมูล หลังจากที่เราได้จุดมาแล้วนะครับก็คือเราก็สามารถที่จะกรอก นะเป็น Excel Sheet หรือเป็น LibreOffice ตัวนี้ Calc นะครับตัวนี้ได้นะครับก็คือกรอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็ดูว่าตรงนี้ก็คือมีทั้งหมด6แถวนะครับ6แถว นะครับ6แถว แล้วก็ มีทั้งหมด ก็คือ4คอลัมน์นะครับ4คอลัมน์นะครับ ก็4คูณ6นะครับ เราก็ copy แปะได้เลย ปุ๊บ ก็คือ6แถว4คอลัมน์ เป็นการระบุตรงนี้นะครับ ต่อจากนั้น copy แปะ นะฮะ Ctrl V นะ แล้วก็จากตัวอย่างนี้ก็คือใช้ชื่อนี้ convert ออกมาปุ๊บ Ctrl Save ทับได้เลย เป็นข้อมูลเดียวกัน หลังจากที่เรา convert ไฟล์ได้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็คือให้เราลงโปรแกรมนะครับลงโปรแกรมที่เรียกว่า Google Earth Search ใน Search Engine ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ Google ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดแล้วติดตั้งนะครับ ต่อจากนั้น ก็ หลังจากเราได้ข้อมูลมาแล้วนะครับเราได้ข้อมูลมาแล้วก็ ติดตั้งเสร็จ ดับเบิลคลิกได้เลย พอเรากดโชว์ตรงนี้นะแสดงตรงนี้ ก็จะเห็นว่าก็จะโชว์จุดให้มา บ้านกล้าทอที่รอสู่ปรตะ สวนวางแสงธรรมนะครับ เวลาออกนะครับเวลาออกเนี่ยก็คือเรากด discard ได้เลยไม่จำเป็นต้อง save นะครับเพราะว่าจะทำให้ลบเครื่องนะครับ วิธีการนะครับวิธีการเอาเส้นทางที่ ไม่เหมือนกันแล้วกันนะครับก็คือ ที่เราสู่ไปปรทะนะครับ ซึ่ง ใคร สมมุติว่าเราจะเดินทางจากตรงนี้นะครับโดยรถยนต์นะครับ ก็คือให้คลิกขวานะฮะคลิกขวาที่เมาส์ คลิกขวาเสร็จ direction from here นะครับ ปั๊บ ไปที่ จุดนี้นะครับ direction to here ตรงนี้ปุ๊บ ก็คือ Google Earth ก็จะทำการ คำนวณให้นะครับว่าเดินทางรถยนต์เนี่ยเท่าไหร่ นะครับ ก็คือ1ชั่วโมง59นาที นี้ถ้าเราเลือกดู เรื่องของการเดินเท้าใช้เวลา20ชั่วโมงซึ่ง จริงๆแล้ว คงเป็นไปได้ยากที่จะเดิน ตามเส้นทางรถยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือก็ ทางชาวบ้านเนี่ย เขาก็จะมีการเดินทางนะอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์ หรือ นะฮะหรือรถวิบากหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือเขาก็อาจจะเดินตามเส้นทางนี้ นะครับเราก็ ลองดูว่า เราก็ต้องใช้ตัวแอปผ่านนะครับ ในการ กำหนดนะครับกำหนดเส้นทางการเดินนะครับกำหนดเส้นทางการเดิน ต้นจากตรงนี้ มาตรงนี้ นะครับ คร่าวๆแล้วครับคร่าวๆ แล้วก็ เราก็เลือกมาที่ measurement นะครับเลือกกิโลเมตรหน่วยที่เราใช้นะครับ กิโลเมตร ก็อยู่ที่ประมาณ30กว่าโลนะครับ ซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ยก็คือการที่เรา ตั้งตรงนี้ก็คือเราต้องพลอตในจุดที่ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับซึ่งเราก็จะได้ตรงนี้ ได้ระยะทางออกมานะครับทีนี้พอเราได้ระยะทางออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็มาใส่เข้าในตารางคำนวณนะครับ บ้านก้าทอทีเราสู่ที่เราสู่ปรทะปรทะอึ้งผา จากตรงนี้จะเห็นว่า ในเส้นทางเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือที่เราสู่ปรทะเนี่ย การวัดครั้งที่แล้วก็คืออยู่ที่ 33.2 เพราะว่าเหตุ ก็คืออาจจะเลือกเส้นทางไม่เหมือนกันนะครับก็คือว่าอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นคร่าวๆแต่นี้เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยก็คือเราเองเราไม่รู้เวลานะครับไม่รู้เวลานะครับเดินเท้า เราก็ต้อง ทำการนะครับทำการ คำนวณจาก ตัว Google Earth ก่อนนะครับในอันแรกที่เส้นทางแรกก็คือบ้านก้าทอไปทีเราสู่เนี่ยซึ่งทางรถยนต์กับทาง เท้า ใช้เส้นทางเดียวกันนะครับซึ่งเขาคำนวณมาให้แล้วว่าใช้เวลา7ชั่วโมง12นาทีนะครับ เราก็ ต้องคำนวณออกมาเป็น speed นะครับ speed หรือความเร็วของการเดินเท้า เมตรต่อนาทีนะครับ อันนี้การที่จะทำเป็นเมตรต่อนาทีได้นะครับก็คือเราก็คือเอา ระยะทางนะฮะ ที่เป็นกิโลเมตรเนี่ยนะครับคูณด้วย 1,000 นะครับแล้วหารด้วย ชั่วโมง นะครับ ชั่วโมงคูณด้วย60นะคูณด้วย60 60ก็คือเพื่อให้เป็นนาทีนั่นเองนะครับแล้วก็บวก นะครับบวกกับ ระยะทางเดินตรงนี้นะครับสูตรก็คือจะเห็นในตรงนี้นะครับ ก็คือบวกด้วย นาทีนะครับที่เป็นเศษนาทีที่ Google Earth คำนวณให้ เราก็จะได้ ระยะเวลาการเดินเท้าเนี่ยก็คือ72นาทีนะครับ ต่อจากนั้น พอเราได้ระยะทางตรงนี้มาแล้วนะครับ เราก็มาคำนวณจากตัวนี้นะครับเพื่อให้เป็นชั่วโมงนะครับ ที่โรซูไปปาราทะเมื่อกี้นะครับก็คือระยะการเดินเนี่ยเดินเท้าเนี่ยเราได้แต่ระยะมาจากการวัดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องใช้สูตรเพื่อที่จะเอาชั่วโมงมานะครับสูตรการคำนวณเอาชั่วโมงมาเนี่ยก็คือเราจะต้องเอาส่วนคำนวณเอาส่วนนะครับ โดยการที่ เอาระยะทางนะคูณด้วย 1,000 นะครับ ก็คือใช้สูตร quotient ตัวนี้นะครับ quotient แล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือเอาระยะทางคูณด้วย 1,000 นะครับหารด้วย ก็คือ speed นะครับ speed ก็คือความเร็ว นะความเร็วเมตรต่อนาทีตัวนี้นะฮะ แล้วก็นำมาหารด้วย60อีกทีหนึ่ง หารด้วย60อีกทีหนึ่ง ก็จะได้เป็นชั่วโมงในการเดินเท้า ออกมานะครับ ต่อจากนั้นเนี่ย นาทีก็คือเราเอา round up ก็คือ round up เนี่ยก็คือเป็นคำสั่งที่คำนวณโดยปัดจุดทศนิยมขึ้นนะก็เอาระยะทางคูณกับ 1,000 หารด้วย speed นะครับ หารด้วย speed ต่อจากนั้น ก็คือลบด้วยนะลบด้วย ชั่วโมงนะ คูณกับ60นาที นะฮะชั่วโมงที่เราคำนวณได้เมื่อกี้เนี่ยนะครับ คูณด้วย60นาทีเพื่อให้เป็นนาทีเหมือนกันนะครับลบกันก็ เป็นเศษนาทีออกมาก็ได้7ชั่วโมง36นาทีนะครับ ในส่วนของจุดสุดท้ายนะครับก็เป็น เส้นทางเดินเท้ากับเส้นทาง รถยนต์เนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับซึ่ง Google คำนวณให้อยู่แล้วก็เราก็สามารถที่จะใช้ได้เลย อันนี้ก็คือเป็นเทคนิค การ วางแผนการเดินทาง นะครับ โดยใช้ Google Earth และ KMLCreator ขอบคุณครับ